วันนี้มาลงน้ำมะ แต่ว่าเอามดส้ม <laughs> เอาปลานิลเหรอ ปะโต้ ตัวมันเล็กมันเล่นได้เฮ้ย
นี่ครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ กำลังลงนี่
ปูน หั้น กำดีๆ นะ ตกไอ้แซบไหนเฮ้ย ติดปุ้นโนดๆ หนาดๆ ครับปุ้น เหรอ
ไป ไปตัวไอ้ มาเพ่ มาเพ่ ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน
ปุ้น จะไหว้หอปุ้นละหั้น เดี๋ยวเตียวไปหอปุ้นครับ บอกกันนะ อุ้มฮู้เรื่องไหนนะ <laughs> วันนี้อู้กั๋นฮู้เรื่องแล้ว
ที่หันติดกลางไอ้ตัวได้ปะ
ปู้นหันติดปู้นน่ะ แจ้งฮะ โอ้ ไอ้ตัวใหญ่ขนาดตัวหั้นน่ะ
ถ้าปุ้นตัวมัดแน่นนะฟัง มันจะดีสายไปเติมนะ
มันแน่น กล้องมันได้
มันก็ได้ที่ดีที่
ค่ะ หันติดตั้งเพศ แจ้งนะ
มันติดแค่ตัวนั้นเนี่ย
ไปแหมน้อย ไปแหมน้อย อยู่เพ่ ซื่อๆ นี่ นี่ ออกมาแน่ มันอยู่ในแหน่งนี่แล้วนะ
เดี๋ยว ใหญ่กันตัวน้อยจังมันกัน
แหมน้อย ตัวมันอะ ยกขึ้นนะ
พอละ พอละ
พอละ
โอ้ นี่ปลาอย่างนี้ ปลาตะเพียนบ่
ปลาตะเพียน นี่ปลาตะเพียนผมปล่อยนะกะ
จุบปากกัน
จุบเลย จุบเลย นี่ ปอปะ ปิ๊กบ้าน ลาบปลาดีกว่า
ปากน้อยอ่ะ ปลาตะเพียนอ่ะ
ก็ย้อนคืนนั่นก็เอียกะ ลักปลาเปิ้น ผมจะลักเหรอ ไปเอาปลาเปิ้น โอ้ ติดปุ้นแหมตั๋ว ขาวสักกักปุ้น ปุ้น แจงปุ้น
นี่ นี่
นี่ตั๋วมันเล่นนะ โด เหรอ เออ สุดยอด โอเค เดี๋ยวสต็อปก่อน เดี๋ยวไปไล่ปุ้นครับ ลอยฟูฝุ่น ผมบอกแล้ว นี่ มาแหมลายนี่ อี เหลือไปไหนแหมหม้อ ตกน้ำไหมดอ โอ้ ปลาไหนมันจะกะ เจ๊ตัวเพี้ยไอ้ เพี้ย
ปลาไหนอีก
เนี่ย เจ๊กะ ฮะ ตะเพียนกันไหน
มานี่ มานี่ มานี่
ปุ๊น แน่นอนอยู่แล้ว นี่มันสองตั๋ว ขาวสักกักนะ ไป ปิ๊กบ้านหลาบดีกว่าไอ้ <laughs> โอเคครับ ติดตามผลงานต่อไปครับผม นี่ บอกแล้ว
บอกแล้วฟัง
บอกแล้วฟังนี่ ขัดใจ๋ต่อ
มา มา มานี่ บ่จ้าง มานี่ มานี่
โอ้ย เขามัด เดี๋ยว
ไก่หิ้วมาก็บ่จะพูดแล้วกัน
ในนี่แหมนี่ บอกแล้วฟังนี่ โอ้ ต๋ายเจือกเบ็ด
โอ้ เจือกเบ็ด
เออ นั่น
มันล้อมไว้ในนี่นะ นี่
เฮ้ย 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 ยังนะ เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปลงปุ่นเดีย หลักก่อน ปุ่นมันจะเป๋นอันนี้
โชว์กำนะฮะเนี่ย
พอนี้ครับ พอนี้ พอนี้ นี่ นี่ พอนี้
หายลงมา หายลงมานี่ นี่ใส่แหน่งนะนี่
นี่ใส่แหน่งนะครับนี่ ของเล่นกันนี่ ในละขี้คุย
แต่มาได้นี่ปะโถ
โอ้ ถ้าเราแฝงหน้างออย่างปาก นี่
เด้อ
พอกันนี่เนาะ
เหรอ
โอ้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็หักขว้างก่อน
มันแปะไอ้ มันแปะ
ครับ
มันแปะ มันแปะไอ้ มันแปะ
แอะ
นี่
เอาไปสูนหมดอะ
หัวปานตั๋วได้มั้ง
เนี่ย
เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ อันนี้
เออ นะ ตั๋วนั้นน่ะ แม่นนะ
มันจะเหมือนเปิ้น เอาเถอะ
ปลานิลน้อยตั๋วน่ะ เออ ปลานั่นน้อยตั๋วน่ะ เออ น่ะ นี่ บอกแล้วฟังนี่
บอกแล้วฟัง
เหลือเป๋นไหนหม้อ
อย่างปะเนี่ยอย่างมันต๋ายแล้วลูก
ลาบครับ ลาบ